นมัสการครับปู่
เออเจริญพร
นมัสการครับปู่
อัน ได้ยิน ปู่ วัดป่าอุดรเพิ่นเว้าสู่ฟังครับ ว่าปู่เฒ่า เนาะ ปู่เฒ่าเพิ่นฝันแม่นแม่นว่าสั่น เพิ่นให้เลขถืกเกือบซุงวดว่าสั่นงวดว่าหันก็ถืก บาดนี้ก็เลยมา สอบถามแนวทางเบิ่งสนอกปู่แนวทางตัวเลขของปู่นี่ เป็นเลขความฝันเลขนิมิตหรือว่าเลขคำนวณครับปู่
เลขฝันเห็นปูรี่ถ้าคนพังปูไปมันเห็นเลขเจ็ดหนึ่งสี่
บ่ปู่อันอันงวดที่ผ่านมานี่เป็นเลขฝันแม่นบ่ครับปู่
ว่าชุดถึงอะไร อันนั้นโลดอันนั้นโลกเอาเลขเลขเน้นฝันจน ที่ถืออะไรเที่ยวกัน
ครับ
เน้นเน้นเน้นมาหักน้ำ ถือว่าที่ตัวเล่นมาหัวยีกากมันมันเชี่ยวใช่
อ
เน้นฝัน
ื ม
ส่วนมากของปู่เป็นเลขนิมิตเลขฝันบ่ค่ะ
ที่จริงได้เลขปูนั่นจะเมื่อจอกันเถอะที่ที่ที่ยังจะจอกันเถอะ มันที่เพชรติบมันที่หัวจักเราก็เขียนแล้วก็เรียนมาหาลูกชายเถอะไล่ไล่ไป สมมติเรากันมาก็ยังค่าอยู่บัญชีลูกชายยังสิ
จังว่าสิได้ยินเสียงบ่คือปู่บอกค่อยๆพูด
ปู่ ดังๆเลยค่ะ
ครับ โอ้ส่วนมากเป็นเลขนิมิตไอ้เลขฝันเนาะปู่เนาะ ครับ บาดนี้ งวดว่างหันก็หนึ่งสี่เต็มๆเลยติปู่ อ๋อ มานี่งวดนี้ปู่มีมีฝันมีนิมิตไปครับ
วันนี้เฮาคำนวณเป็นสี่เนาะ คือตะกี้เห็นบ่ล่ะเฮาซื้อหนึ่งศูนย์สี่
ครับ
บ่ล่ะ เพิ่นเมียเพิ่นอายุสี่สิบแม่นบ่
ค่ะ
มันบ่แม่นเพิ่นเป็นสี่สิบเอ็ดเฮาเลยเก่งเลยไปถือเอาตัวใหม่เรื่อง บาดนี้มันกับ บาดนี้มันกับโกงเป้แม่นบ่ล่ะ ผัวเพิ่นเจ็ดสิบเมียเพิ่นเจ็ดสิบสี่สิบเอ็ด เฮาซื้อเจ็ดหนึ่งสี่เลยเจ็ดสี่หนึ่งออก
งวดนี้งวดที่แล้วแม่นบ่ครับปู่
เออ
งวดที่แล้วเนาะอันที่ฝันเกี่ยวเพิ่นนั่นเนาะปู่เนาะ
เออ
ครับ
หอดไม่ละปู่บัด
แต่ว่าเลขช่วงนี้นี่มันต้องนาเด่นนี่สามตัวนี้
มันแต่นั่นเป็นเลขเลขฝันปู่บ่ครับนั่น
อันนี้เรื่องนี้มาจากหนองแช่
อืมหกเจ็ดแปดนี่
เจ็ดเก้าแปด
แล้วก็เจ็ดเก้าแปด
ได้มาจังไหนค่ะน้องแท่น
หนองแช่เพิ่นตะกี้เพิ่นเป็นเณร มาเรียนหนังสือเรื่องปุยบัดนี้เพิ่นเป็นมหาเพิ่นเก่ง เพิ่นว่าปู่ยังบ่ปู่อายุหลายแล้วห่วยกูก็อายุบักแปดสิบแปดพุ่นแล้วว่าซั่นดอก
อืม ครับ ปู่ก็อายุแปดสิบแปดแล้วเนาะเสียงก็อาจสิเบาแน่จักหน่อยครับผมค่อยๆฟังเอาเด้อครับ เอฟ ซี ก็ได้
มาที่นี่จังไหนคนค่อยได้เป็นมาจังซี่เพิ่นฝันบ่แน่นอนนะให้จังไหนค่ะ
เออ ปู่ปู่ เลยมาสิออกตัวนี้ปู่ว่าซั่นเราก็แล่นหนีอยู่ แต่มันก็ออกอีหลีนะ
อืม
อืมเพิ่นว่าแต่เพิ่นมาบอกออกโลด
อืม
สำหรับอันเน้นหน่อยหนองแค่นี่
เออนั่นน่ะใช่
โอ้บ้าเน้นหน่อยเนี่ยก็คือปากเคล็ดดีแท้ละ
แต่ว่า
มันตะบอกถือโลดว่านี่
เลข เลขเลขอยู่นั่นมัน สารเรื่องนี้ มันมีเลขตัวนึงดิ เลขตัว เลขตัวนี้มันสำคัญเลขตัวนี้
ปูคะ
เลขคือนี่เลขคือตัวนี้มันหนาหนาหนาเสียงใช้ได้รถตัวนี้
ครับ
ค่ะ
วันแต่ว่าก็ไปหาปู่อยู่ นักเลงไงเจ้ามาบวชเราเป็นคนดีเลย
<laughs>
นักเลงไงอยู่ให้บุบายก็อยู่
บ่ โอ
มาบวชเลย้
ปูคะงวดนี้เน้นหน่อยมาบอกอีกไปค่ะ
ไม่ต้องถามแล้วก็ชื่อนี่แล้วบอกเขานี่ละสี่ตัวนี่เลย
จดไปเนี่ยใช่ไหมจดไป
อืม
โต
เนี่ย
เอาจดอยู่จดจดแล้ว
มันขอขอมาเขียน
ไม่โตได้แน่เนาะ
ใส่ลูกปูขอขอเบิ่งหน่อยเด้อ ครับเน้นน้อยหนองแคนี่มาบอกหกเจ็ดแปดกับเจ็ดเก้าแปดนี่เอาจดไว้
หนึ่ง นะอันอันนี้
ครับอันนั้นของเก้านี่เจ็ดหนึ่งสี่นี่เป็นเลขเก้า
หกหกหนึ่งหก
อืม เลขสองตัวนี่เป็นหาหนึ่งกับหนึ่งหกนี่บอกปู
นี่เนาะ
ครับกะกะมาตอนนี้มันเน้นหน่อยคือกันหันบอกครับปู
น่าจะเนี่ย
เน้นหน่อย
แต่ว่า ปูมักตัวผี
เนี่ยคือปูมักเลขตัวเก้าบ่
เอ้า ตะกี้มันเป็นสี่ศูนย์บัดนี้ผัวมันเจ็ดสิบมันบ่ล่ะ
ครับ
บัดเมียดันมาสี่สิบเอ็ดเขาเลยบ่ถือว่าแต่มันก็รวยตัวว่างั้นเลยตัวนี้ มันก็จะออกตัวนี้แล้วกันเจ็ดหนึ่งสี่
อ๋อปูย่านเลขมันออกตัวเก่าตีเจ็ดหนึ่งสี่หันบอกครับปู
อืมอืมอืม
เขียนไว้น้ำเนี่ย เลขแค่นิ่ง เจ็ดหนึ่งสี่นี่ บางหันมันออกล่างเนาะปูเนาะ
นี่ อืมนี่ตัว
มันสีแรงขึ้นมาบน ได้คือกัน
ข้างล่างข้างล่าง
อืมตัวนี้
ข้างล่างนี่เป็นหาหนึ่งบ่ปู
หาหนึ่งหนึ่งหก
ข้างล่างเน้น
หนึ่งห้า
ตัวมันปูวงนี่คือเน้นบ่ครับ
มันมันมีส่วน มันมีส่วนที่มาได้ เท่านี้แหละเลย
อืม ครับสามตัวปูวงเจ็ดหนึ่งสี่ผุนดิ
นี่
อืม
เลขชุดนี้ เลขชุดนี้ว่ามันว่ามันหลายดิ ระดับ
มันงามอยู่ที่ปูเลขเลี่ยงตัวนั้นหกเจ็ดแปดนั่น
ระดับ เออ มหาเมืองพ้น
ครับ
ปูปูเลขทำให้ออกวันนี้มันเที่ยวผมแล้วเลย
ครับ
ได้จดเลยเลยเลขเขาเป็นมหาอยู่เมืองพ้น
ครับ
คนก็เต็มวัดนี่บอกว่าเต็มอะไรเมืองพ้นแล้วก็
ครับ
ผมไม่ค่อยเชื่อผมหรอกผมเชื่อเลยมันว่า ออกของเจ้าที่เออ
<laughs> เพิ่นว่าปูบ่ เพิ่นเคยมาบวชอยู่น้ำปูตอนน้อยๆวันดิเดี๋ยวนี้จนเป็นมหาเนาะ
เออ โอ้เป็นมหาแล้ว
โอ้
ผู้หนึ่งมหาบักดำไงคุณอยู่ทั้งผู้กระแต
ฮะ
อยู่ทั้งผู้กระแตมัน
มหามหาบักดำใหญ่จังไหนปู
มันโตใหญ่ดำคือเลยทั้งหลังผู้
โอ้ย
มาว่ามาขอเรื่องมาขอไปนำดูเรื่องแค่มาหากัน
โอ้ยเนาะอันนี้อันนี้เอื้อนผ้าวันนี้มาหาบักดำใหญ่ วันนี้มาหาบักดำใหญ่
โตบักง่ายดำคือ
เพิ่นเพิ่นตัว บ่
ไปดูให้รักเกียรติเขาให้รถคันหนึ่งมาพอบอกเลยรถบ่ถือคนจักเจีย
ครับ เออ
ว่ามึงเอาไฟสูงจิบเท่านั้นคันอยู่มัน ว่าคันปัดออกเลยเบอร์รถด้วยดิ เบอร์รถเบอร์รถเลย
โอ้ เอาบาทนี้กะ จิก ฮะแมนแมนเดี๋ยวเขาเขาทายแปะเอา ทายแปะ
ขอให้ลูกหลานรวยๆที่สุดเลย
ครับปู ครับปู
รวยๆเดี๋ยวมันเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
ครับ
นั่นมันหายากคน
เอาขอขออนุญาตสรุปจักหน่อยเนาะบาดนี้เนาะปูปูเท่าครับผม เลขแนวทางของเลขปูเท่าครับผมอ่าเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆกับปูวัดป่าอุดรนี่แหละครับมื้อนี้มา พบพ่อปูเฒ่าโดยบังเอิญครับปูอุดรเพิ่นก็บอกว่าบูแนวทางตัวเลขของปูเฒ่าเนี่ยเขาดีทีนี้ว่าซั่นว่าแต่เพิ่นมาบอกว่าแต่เพิ่นบอกมา ถูกลวดว่าซั่นก็เลยอดบ่ได้ครับเอามานำเสนอครับผม เลขปูเฒ่านั้นให้มาเลขสามตัวมีอยู่สามหางครับผม มีเจ็ดหนึ่งสี่ หกเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเก้าแปดครับผมนี่ในส่วนเลขสามตัวครับ
เบิ่งเบิ่งปู
แต่ว่าในส่วนของเลขสองตัวก็สิมีอยู่สองคู่ครับผม
เขาฝากเขาฝากมาให้ปู
สี่ห้า
มีหาหนึ่งกับหนึ่งหกครับผม
เขาฝากมา หมื่นหกพัน โอนเงินมา ทำบักหลาทำจำเส้น
ครับ เลขสองตัวห้าหนึ่งกับหนึ่งหกเนาะครับเอาก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับ กับปูเพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางครับผมสิออกหรือบ่ออกอันนี้ก็เฮากับบ่ฮู้คือกันเนาะผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่อุดรครับผมให้ใส่สติดีนะครับก่อนการลงทุนครับผมเอา
ไปซื้อลอตเตอรี่เลยเนี่ย
อะไรก็ครับปู
ไปซื้อลอตเตอรี่เลย
โอ้ให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้อ้าวปูบอกว่าให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อว่าซั่นครับผม
ค่ะพี่น้องก็ฟังชัดๆจากปู่เฒ่าเนาะค่ะแล้วก็ไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่เด้อค่ะ พี่น้องปู่เฒ่าก็ให้ถูกมาหลายงวดเนาะค่ะ พี่น้อง ค่ะก็ เป็นแนวทางเนาะค่ะแอดก็เอามานำเสนอเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ